สวัสดีครับ วันนี้จะพา การเลือกเมล็ดอะโวคาโดที่สวยงาม เพื่อนำไป เพาะนะครับ ครับมาดูได้ ตรงนี้เลยนะครับ มาดูใกล้ๆช่างกล้องเนี่ยเห็นไหมครับ เราต้องเลือกเม็ดที่มันสวยและก็ใหญ่แบบนี้ ส่วนมากจะเป็นเม็ดพื้นเมืองของ พันธุ์ตองจีนะครับ พันธุ์พม่านะครับ โอ้สวยใหญ่มากแบบนี้นะครับ ดูนะครับเนี่ย ก็ แบบนี้ จะเพาะขึ้นนะครับ ดูนะครับ เกือบทุกเม็ดเลยนะครับ ดูนะครับช่างกล้องเห็นไหมครับ ก็จะคัดเลือกแต่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ นะครับ เวลาเรานำไปเพาะจะได้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเพาะต้องแช่ สารต้องแช่ยากันเชื้อราไว้ด้วยนะครับ ก็หน้าฝนนี้ผมก็จะเอาไปปลูกนะครับ ผมไม่ใส่ถุงแล้วไอ้พวกนี้ผมก็จะนำไป เพาะที่สวนนะครับ เม็ดนี้ไม่สวยแล้วเม็ดนี้รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เม็ดใหญ่มาก ผมก็จะนำไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะนำไปขุดหลุมวางระยะให้เรียบร้อย ผมก็จะนำไปวางแล้วก็ดินกลบให้มันขึ้นเองก่อนแล้ววันหน้าผมก็เสียบยอด นะครับ ดูนะครับ โอ้โห ต้องเอาเม็ดให้มันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เม็ดแบบนี้นะครับ สวยมากเลย แบบนี้มันจะไม่สวยแล้วนะครับ แบบนี้มันขึ้นราเนี่ยเอาทิ้งได้เลยแบบนี้ นะครับ เม็ดขาวๆแบบนี้นะครับ สวยมาก ดูนะครับโอ้โหการเลือกเมล็ดอะโวคาโดนะครับ นี่ครับใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เพราะรับรองครับขึ้นทุกเม็ด นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ช่างกล้องดูสิ ถ่ายใกล้ๆเลยเห็นไหมครับ สวยงาม ตอนนี้กำลังคัดนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการ ปลูกเมล็ดฤดูฝนที่จะเริ่มตรง ถึง ไม่นานนี้นะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับโอ้โห ก็เป็นการเลือกเมล็ดพันธุ์นะครับ เอาลูกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ช่างกล้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ